ชิ้นนี้คือแกงตูมี่ค่ะ วงนี้คือก้อนเนื้อปลา แล้วในก้อนเนื้อปลาจะมี น้ำแกงคือแล้วก็ในน้ำแกงจะมีส่วนผสมของพริกขมิ้นกะทิก็เลย
ทั้งอร่ามตาและน่าตื่นใจไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรก่อนดีค่ะ ระหว่างวัสดุที่ใช้หรือว่าแรงบันดาลใจเบื้องหลังงานออกแบบเครื่องประดับ เป็นได้ทั้งกำไลข้อมือและเครื่องประดับศีรษะ ซึ่งช่อฟ้าหงสิทธิชัยกุลนำเรื่องใกล้ที่เหมือนไกลตัวคนภูเก็ต คือวัฒนธรรมอาหารเพอรานากัน ลูกผสมระหว่างจีนและมาลายูในบ้านเกิดมาเล่าใหม่ ใช้แกงกะทิหากินยากอย่างแกงตูมี่มาตีความด้วยความงามของงานทองเหลืองเก็บรายละเอียดครบเครื่องเรื่องส่วนผสมหลัก เลียนแบบทั้งรูปกระเจี๊ยบใบมะกรูด ฉลุรวมให้สวยงามคล้ายดอกไม้ หรือแม้กระทั่งการทดลองวัสดุใหม่ๆ เช่นเปลือกพริกอบแห้ง และงานกระดาษทำจากใยสับปะรดปั่นกับขมิ้น อีกส่วนปั่นกับกาบมะพร้าว เพื่อบอกเล่าความเป็นแกงกะทิ ได้ทั้งโทนสีและพื้นผิว เหมาะสำหรับตอกตกแต่งให้เป็นเหมือนเกล็ดปลา กินข้าวก็ต้องกินหวานค่ะ ยังมีอาหารอีกหลายชนิดที่นำมาคิดใหม่ เช่นโอเอ๋ว ขนมน้ำแข็งใส ร้อยรูปวุ้นและเฉาก๊วย เป็นสร้อยคอ ทำจากมูนสโตน หรือจะเป็นขนมในงานวิวาห์บ้าบา ข้าวเหนียวหีบ สื่อความรักมั่นคง ใช้การปักดิ้นมันลงบนผืนผ้า ไล่เรียงดิ้นขนาดเล็กให้เรียงเม็ดสมจริงเป็นต่างหู สื่อสารเรื่องอาหารท้องถิ่นคนเพอรานากัน
อาหารก็เป็นหนึ่งในแบบ อาหารที่แบบถูกจัดในยูเนสโกที่ภูเก็ตเพิ่งได้รับตอนแบบประมาณปีที่หนูเรียนอยู่อะค่ะ จริงๆมันเป็นแบบหัวข้อที่ยากมากเลยค่ะ ก็ใช้เวลา2 ปีอะค่ะในการทำก็ค่อยๆทดลองค่ะ แบบทำผิดทำถูกเยอะมาก แต่ว่าเทคนิคก็น่าจะเริ่มจากแบบ จับองค์ประกอบศิลป์ก่อนค่ะ อย่างเช่นเมนูแรกข้าวเหนียวหีบอะให้เครื่องประดับอะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดยังไม่มีคนใช้ คนใช้น้อย ก็ได้ฟอร์มมาจากนั้นก็เริ่มทดลองวัสดุค่ะว่า จะทำยังไงให้มันเหมือนข้าวเหนียว จริงๆมีทดลองเอาข้าวเหนียวมาทำแล้วค่ะ แต่ว่ามันไม่ work มันเน่าค่ะ ก็แล้วทีเนี้ยส่วนตัวเป็นคนชอบปัก วันนั้นไม่รู้คิดอะไรอยู่อะค่ะ แบบว่าเห็นพวกดิ้นนะคะ แล้วลองเอามาปักเอามาตัดดูทำไปทำมามันก็เหมือนข้าวเหนียวค่ะ
จากผลงานโปรเจกต์จบระดับปริญญาโทสาขาออกแบบเครื่องประดับคณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ดีไซเนอร์รุ่นใหม่นำมาต่อยอดเป็นแบรนด์งานคราฟต์ในนามช่อฟ้าสตูดิโอ ก่อตั้งมาได้ราว1 ปี ก็มีโอกาสพาตัวเองไปสำรวจวิถีคนเพอรานากันต่างแดน ตั้งแต่ขั้นตอนเก็บข้อมูล ไปจนถึงการเปิดตลาดต่างประเทศ ในสิงคโปร์และมาเลเซีย
ชอบแบบว่าทำบ้าบาภูเก็ตมาก
อืม
ก็เลยไปตามแบบ research หาข้อมูลทุกประเทศที่มีเลยค่ะ
อืม
สิงคโปร์ก็ไปค่ะ ปีนังก็ไป มาเลก็ไป
อืม
มาลากาก็ไป
แล้วพอไปแล้วรู้สึกมันมีความเหมือนความต่างยังไงกับบ้านเราที่เราเคยบ้างไหม
ที่ต่างประเทศเข้มข้นกว่าที่ภูเก็ตค่ะ
อืม
ทั้งแบบสถาปัตยกรรม พิพิธภัณฑ์ เครื่องประดับเครื่องแต่งกาย ประวัติศาสตร์หนังสือ
อืม
แบบเขาเป็นต้นกำเนิดค่ะ หลังจากทำ
หวัง
thesis ก็ได้กินทุกเมนูเลยค่ะ
ต้องไปลองหาชิมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบต้องไปหาแบบคนทำอะไรยากง่ายยังไงบ้างอะคะ
ที่ภูเก็ตอะยังมีร้านอาหารทำนะคะ แต่ว่าที่รู้สึกว่าแบบอร่อยมากๆ คือที่มาลากาค่ะ ตอนนั้นไปเที่ยว
อืม
ที่มาเลเซียที่มาลากา
ไปอันนี้ไปชิมอะไรคะ
ไปชิมแกงตูมี่ค่ะ
อ๋อต้องไปถึงนู่นเลย
ใช่ รู้สึกว่าอร่อยที่สุด
หลังจากเปิดตัวนะคะทำเรื่องของงานเครื่องประดับของตัวเองมาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วเนาะน้องเปาก็บอกว่ามีความคิดนะคะต่อไปเลยคืออยากจะทำเวิร์กช็อปในสอนเรื่องของงานปักดิ้นแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้พี่แตงฝากตัวเป็นศิษย์คนแรกก่อนนะยังไงบ้างคะจะเริ่มจากอะไรดีอันนี้เป็นงานดิ้น
เริ่มจากก็คือพอเราแทงเข็มขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็ ให้เราเลือกเม็ดดิ้นค่ะขึ้นมาอันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ
อันนี้มันมีหลายขนาดเนาะพี่จะเลือกจากอะไรดีอันนี้ทำจากที่ทำต่อเลย
งานเปาเป็นงานศิลปะค่ะ
แปลว่าเลือกได้เลย
เราเลือกแบบตามอารมณ์เลยใช่
อ๋อตามอารมณ์นะแต่ตอนนี้ถ้าอารมณ์นี้น่าจะต้องเป็นสีเทาสีใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือคุณผู้ชมมันขนาดเล็กมาก <laughs> แค่จะแทงเข็มเข้าไปยังดูเป็นเรื่องยากโอ้โหสายตาเดี๋ยวนะ
คิดได้อีกไกลค่ะกับการกลับไปทำงานในบ้านเกิด นอกจากเตรียมเปิดสตูดิโอเวิร์กช็อปหวังตอบโจทย์นักท่องเที่ยวสายเน้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์ช่อฟ้าสตูดิโอยังเตรียมสร้างสรรค์เครื่องประดับรูปแบบใหม่ ได้แรงบันดาลใจจากการได้เห็นเครื่องประดับบาบาในต่างแดน เช่นกรอสังหรือเข็มกลัดประดับเสื้อเคบายาโดยจะนำภูมิปัญญาการพันดิ้น ซึ่งนิยมใช้กับมงกุฎดอกไม้หวายหรือหัวกวนในพิธีแต่งงานมาประยุกต์ซึ่งนักออกแบบสาวเคยได้ชิมลาง จับมือกับช่างฝีมือคนภูเก็ตทำเครื่องประดับคอลเลกชันพิเศษมาแล้ว วางแผนให้ศิลปะการทำเครื่องประดับโบราณ เป็นงานฝีมือที่ใช้ง่ายในชีวิตประจำวัน เล่าความงามฉบับคนเพอรานากันด้วยดีไซน์สร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ อัญชลี โปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน